ทิวทัศน์สวย รวยป่าใหญ่ มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่ทราวดี โรงเรียนเทศบาลสอง เมืองเก่าวิทยา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกห้า ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเนื้อที่ สาม ไร่ สี่สิบเอ็ด ตารางวา ปัจจุบันนักเรียนมีจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ข้าราชการครูจำนวน สิบเก้า คน พนักงานจ้างจำนวน หก คน แม่ครัวจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน ปัจจุบันมีนางอาภรณ์ โคบำรุง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นางสุนันทา อุชาดี ตำแหน่งครู ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สัญลักษณ์โรงเรียน โบราณสถานปรางกู่ อัตลักษณ์โรงเรียน ว่ายงามตามแบบไทย เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนปลอดขยะ สีประจำโรงเรียน ขาว ชมพู สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีชมพูหมายถึงความรัก ความอ่อนโยน ปรัชญาของโรงเรียน ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ คู่คุณธรรม นำประชาสร้างสรรค์ วิสัยทัศน์ โรงเรียนเทศบาลสอง เมืองเก่าวิทยา มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้ คู่ความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมดำรงชีวิตอย่างพอเพียง
ผลการดำเนินงาน โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น Moral Development School เอ็ม ดี เอส ด้านกระบวนการบริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ เจตคติที่ดีและมีวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการโครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา สามารถบริหารจัดการให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ของสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านคุณธรรมจริยธรรม สถานศึกษามีส่วนร่วมและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และมีการขยายผล สร้างเครือข่ายอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุน ยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรและองค์กร ที่มีส่วนร่วมด้านคุณธรรมจริยธรรม สถานศึกษาได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดังนี้ โครงการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม โครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โครงการสวดมนต์วันสุดสัปดาห์ โครงการวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โครงการวันไหว้ครู ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีผลการพัฒนาตามที่กำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาการศึกษา มีพฤติกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมที่ทำเพื่อส่วนรวม ทั้งในและนอกห้องเรียน ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดีต่อโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมอย่างเหมาะสม มีการรายงานโครงการอย่างเป็นระบบ